สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับแล้ววันนี้ครับพี่ตีจะพามาชมฝูงนะครับ Z900RS เรามีทั้งตัว Standard แล้วก็ตัวคาเฟ่แบบนี้ ซึ่งแต่ละโฉมเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความแตกต่างนะครับแล้วก็มีเสน่ห์ของมันนะครับเดี๋ยวพี่ตีวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมว่าในแต่ละตัวที่เป็น Standard กับคาเฟ่มันมีความแตกต่างอะไรบ้างแล้วแต่ละคันเนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่นะครับอันดับแรกครับมาพี่ไม้ใกล้หน่อย นะครับในโฉมคาเฟ่เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า มันจะมีความแตกต่างจากตัว 2 คันนี้ตรงไหนอันดับแรกเลยนะครับอยู่นี่ครับ ตัวโม่งด้านหน้านะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวโม่งด้านหน้าแบบนี้ซึ่งเป็นตัวคาเฟ่นะครับสังเกตจากด้านนอกเลยแล้วว่าคันนี้ตัวคาเฟ่จะมาในสีเขียวเท่านั้นด้วยนะครับ นี่บินมาเอามานี่ ในตัวคาเฟ่เนี่ยนะครับตัวแฮนด์เนี่ยนะครับลักษณะตัวแฮนด์เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นแฮนด์แบบแฮนด์ปีกนกแนวนอนแบบนี้นะครับลักษณะจะแบบหมอบ นะครับลักษณะจะหมอบแบบนี้นะครับเวลาขี่นะครับจะให้ความรู้สึกว่ามันหมอบลงนะแบบนี้นะตัวแฮนด์จะไม่เหมือนตัวนู้นเห็นไหมครับตัวนี้เป็นแฮนด์เดิมซึ่งจะมีลักษณะที่สูงขึ้นมานะครับ แต่ตัวสีเขียวเนี่ยจะเป็นแฮนด์ แบบหมอบเป็นทรงปีกนกแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวเรือนไมล์ต่างๆเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่ นะฮะแล้วก็ ส่วนตัว บริเวณอื่นเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่แตกต่างกันนะครับแต่ว่ามีจุดแตกต่างที่เพิ่มมาคือนี่ครับอกล่างตัวนี้ ติดรถมาให้ด้วย นะครับ นี่คือในรุ่นของ ตัวคาเฟ่นะครับแล้ววันนี้พี่ตีจะพามาชมว่าแต่ละคันเนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่นะครับแล้วก็แต่งอะไรบ้างสภาพเป็นยังไงมาชมกันก่อนคันแรกกันดีกว่าบินมา คันนี้นะครับนี่เอาคันแรกก่อนนะครับตัวนี้เป็นตัว Z900 RS Standard นะครับมาในปี 2019 เลขไมล์ 7,000 เท่านั้นนะครับนี่ 7,000 กิโลมา คันนี้ต้องบอกเลยว่าของแต่งจัดเต็มจริงๆนี่ 7,478 กิโลเมตรแท้นะครับตัวนี้เป็นเรือนไมล์แบบอนาล็อกนะครับผสมกับดิจิตอลนะครับต้องบอกว่าให้ความทันสมัยแล้วก็คลาสสิกในทางไปในตัวเดียวกันนะครับกุญแจให้มาครบถึง2ดอกนี่แบบนี้นะนี่นะฮะแล้วก็คันนี้ครับกาสบัดแต่งจาก YSS พร้อมกับขายึดตรงรุ่นของแต่งมาจัดมาแบบเต็มเลยนะครับสีถังเดิม นะฮะคันนี้ยังไม่พอนี่บินมาด้านข้างนี้บินมา เอาตรงนี้ก่อน กระจกมองข้างแต่งนี่โคตรคุ้มเลยอะนะฮะกระจกมองข้างแต่งไม่พอครับกันล้ม ด้านข้างแต่งนะครับนี่ตรงรุ่นครับไม่ต้องเจาะใดทั้งสิ้นเลยตอนที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับจากโยชิมุระ นี่ครับเป็นท่อโยชิมุระแท้นะครับนี่มีเพจ JMCA นะครับ ตัวท่อตัวนี้ก็จะไม่ดังมากจนเกินไป นี่ครับ นะครับแต่เสียงก็จะเอาแตกๆแห้งๆนิดนึงนะครับนี่ไม่พอครับนี่มี rack ด้านหลังนะครับเป็นอุปกรณ์เสริมมาด้วยโอ้โหคันนี้ต้องบอกว่า option เยอะมากนะครับได้ท่อแต่งกันสะบัดนะครับโอ้โหแบบถูกแต่งมาสไตล์แบบ racing อะคันนี้ใครชอบแบบว่า Z900 ที่แบบว่าเป็นสภาพแต่งต้องคันนี้เลยนะครับตีนเป็ดแต่งด้วย นี่คันนี้เลยนะครับ นี่เลขไมล์ 7,000 กิโลรถใช้มือเดียวนะครับคันนี้ครับต้องบอกงี้เลยนะฮะใครหาอยู่คันนี้ครับราคาเพียง3กลางๆเท่านั้นไม่แพงครับไม่พอนี่มาต่อนี้ คาเฟ่ Z900RS คาเฟ่คันนี้ อ่ะรายละเอียดคันนี้มานะครับเป็นรถปี 21 นะครับเลขไมล์ 10,000 กับหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับโหราคาเท่ากันเลย นะคันนี้ก็บินมา กุญแจให้มาครบถึง2ดอก นี่เลขไมล์นะครับ 15,773 กิโลเมตรเท่านั้น ตัวเรือนไมล์ในตัวที่เป็น standard กับตัวคาเฟ่ได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับไม่แตกต่าง แต่คันนี้บอกเลยว่าตัวท่อนะครับเป็นท่อเดิมแต่ว่านี่ทำไส้ด้านในมานะครับ โอ้โหเสียงเหมือนท่อสูบเลย เสียงเหมือนท่อสูตรเลยนะคันนี้ครับนอกนั้นก็คันนี้เดิมๆไม่มีล้มชนแปะนะครับทั้ง3คันไม่มีตำหนิเลยดีกว่านะฮะสำหรับ3คันนี้นะครับคันนี้ก็3กลางเท่ากันกับคันนู้นเลยคันสุดท้ายนี่คันนี้บินมา คันนี้ครับราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับเลขไมล์ 1,000 กิโลเมตรเท่านั้นโอ้โหคันนี้สดมาก ใครมาก่อนนะคันนี้ได้เปรียบสุดเลขไมล์ 1,551 กิโลเมตรเท่านั้นใครมาก่อนได้ก่อนอ่ะกุญแจ2ดอกครบมาดูสีนี่บินดู เหมือนใหม่อ่ะ ไม่มีรอยขนแมวไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีลักยิ้มเบาะนั่งหนังเดิมทุกอย่างเดิมหมดแต่ว่าคันนี้มีนี่การตกด้านหลังการนี่ มีว่าการตกด้านหลังนะครับมาให้ด้วยเป็นแบบโครเมียมนะฮะ นี่ตัวท่อนี่เดิมๆบินดูนะใสๆไล่มาบินมาไล่มา โอ้โหเหมือนใหม่เลยดูเด็กคันนี้ 1,000 กิโลเมตรแท้ดูจานเบรกด้านหน้า โอ้โห ฟังเสียงหน่อยครับบินมาฟังเสียงหน่อย นี่แน่นๆนะครับใครหาอยู่เอาเป็นว่าใครหาอยู่ครับสำหรับตัว Z900 RS ทั้ง RS Standard แล้วก็ RS Cafe ร้านเรานะครับ Thundersuperbike พระราม 5 มีให้เลือก 3 คันนี้นะครับแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจเข้ามาจับจองเข้ามาเรียกว่าเข้ามาเยี่ยมชมมาเลือกชมก่อนว่าชอบแบบไหนใครชอบแบบว่าเดิมๆเลขไมล์น้อยมาคันนี้เพราะว่าราคาเราตั้งเท่ากันหมด สีเขียวคาเฟ่นะครับโดดเด่นไม่เหมือนใครคันนู้นครับมีของแต่งนะครับได้ของแต่งแบบเท่ๆนะฮะทุกทั้ง3คันมันมีความได้เปรียบเสียเปรียบที่แตกต่างกันนะมี character ของตัวมันเองใครชอบแบบไหนครับเข้ามาเลือกกันได้เลยนะครับแล้วเราครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับและโปรโมชั่นสำหรับฟรีค่าจัดนะครับมีแค่ภายในเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับใครหาอยู่รีบมาเลยนะครับเดี๋ยวเจอที่ร้านครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ